วาเลนไทน์ปีนี้ส่งความรักดีๆด้วยเมนูน่ารักแพนเค้กวาเลนไทน์สิคะทำง่ายอร่อยแป้งหนานุ่มได้รอยยิ้มจากคนรับแน่นอนค่ะ ค่ะเราก็เริ่มที่นำไข่3ฟองนะคะใส่ลงในโถผสมค่ะจากนั้นเปิดความเร็วที่ระดับ5ค่ะ ค่อยๆเติมน้ำตาลทรายป่นลงไปค่ะตีจนไข่ไก่กับน้ำตาลขึ้นฟูเป็นสีขาวค่ะค่อยๆใส่ส่วนผสมแป้งที่มีแป้งเค้กผงฟูวานิลาผงนมผงและเกลือป่นสลับกับนมโดยเราเริ่มจากแป้งแล้วก็จบด้วยแป้ง เปิดเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเลือกไปที่โปรแกรม Hot Pot จากนั้นเราก็ลดกำลังไฟไปที่ 400 วัตต์ค่ะแล้วเราก็นำแป้งที่เราพักไว้นะคะมาหยอดลงกระทะค่ะจากนั้นนะคะพอแพนเค้กเริ่มสุกเราก็จะกลับด้านนะคะ วันนี้แพรเลือกใช้เป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้าชาร์ปรุ่น CY301 ค่ะมาพร้อมกับกำลังไฟ 2,000 วัตต์ค่ะสามารถปรับความร้อนได้ 8 ระดับปรับกำลังไฟได้ 7 ระดับแล้วก็ยังมีโปรแกรมการทำงานถึง 8 โปรแกรมค่ะไม่ต้องง้อแก๊สแค่เสียบปลั๊กสะดวกและปลอดภัยมากๆเลยค่ะมาแต่งจานแพนเค้กด้วยพิมพ์รูปหัวใจนะคะ แพนเค้กสูตรนี้สามารถปรับเป็นอาหารเช้าได้นะคะโดยเพิ่มไข่ดาวแฮมไส้กรอกลงไปแค่นี้ก็อร่อยและดูดีแล้วล่ะค่ะยังมีเมนูอื่นๆน่าทำตามอีกเพียบติดตามเราได้ที่ครัวชาร์ป www.thaicity.co.th ค่ะ